สวัสดีทุกคน ตอนนี้ใส่เคสไว้ เป็นแท็บเล็ตรุ่นเก่าของ ซัมซุง เป็นรุ่น Galaxy Tab เอส สาม หน้าจออยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เพกต้าเปลี่ยนกระจกนิรภัยซื้อจากออนไลน์มา จาก Shopee มา รุ่น ที แปดสองศูนย์ ถึง ที แปดสองห้า ราคาที่น่ารักจุ๋มจิ๋มร้อยกว่าบาท บวกค่าขนส่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แท็บเล็ตตัวเนี้ยพี่โอ๊ต
ซื้อจากเมกาส่งมาให้
พอใช้ในระยะหนึ่งละ ให้เพกต้าใช้ เพกต้าก็ใช้อยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ สังเกตนิรภัยตรงมุมชำรุด ชำรุดก็คือมันลอก เปลี่ยนเองซะเลย เปลี่ยนแบบทั่วไปเลย ไม่ได้มีพิธีรีตอง แต่เปลี่ยนแล้วแนบสนิทใหม่กิ๊ก เปลี่ยนเองก็ได้ร้อยกว่าบาท ไม่ถึงสองร้อย ประหยัดหาซื้อในออนไลน์ได้ง่ายมากเลย เพกต้า
เสียงท่านก็
ได้มาแล้ว
ไม่เหมือน
มันคือกระจกนิรภัย
เกษียณก็ สมัยที่
สำหรับติดซัมซุงแท็บเล็ต
สภาอะไร ไปสภา
เดี๋ยวดูนะว่ามันจะใช้กันได้ไหม
สภา ถ้าอย่างเงี้ย
ซื้อออนไลน์มาอันเก่า
ก็ไม่ได้เห็นกันมา นั้นแล้ว
หมดอายุ
อะไร
แกะออกมาแล้วได้ตรงรุ่นนิรภัยตรงรุ่นมาก
เนี่ยโรง ลัคนาอดิศรใช่ไหมครับในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าใน
นี่เป็นแท็บเล็ต ของเดิม
พรรค ก้าวไกลก็คง คงจะสนุกสนานแน่
เดี๋ยวเราจะต้องมาเปลี่ยนกันแล้วนะ
ประโยชน์โทษผลก็เกิดตกกับประชาชนแหละแต่หลักฐานที่เอามาอภิปรายเนี่ยจะจริงจะเท็จเนี่ยเราก็ต้องดูชั่งตวงว่าอันไหนเป็นข้อมูลที่แท้จริงอันไหนเป็นข้อมูลที่กล่าวหากัน
ดูสิ ฝีมือเปลี่ยนจะเป็นจะได แกะออกมาแกะออกมาจากเคส
มาล่ะ หลังๆเราเห็นคุณพิธาออกไปพบ
ของคนที่นำเสนอให้ประโยคฟักทองหรือในการต่างๆเนี่ยแน่นอนครับ
ทำความสะอาดก่อน
ถามอาจารย์ตรงๆกล้าโหวต
ครับ ผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองเขาอาจจะบอกว่า ฝ่ายรัฐมนตรีชี้แจง
อืม
นี่เขาจะมีสติกเกอร์บอก
นะครับ ไหนๆพูดถึงก้าวไกลแล้วอยากให้ลองฟัง
ว่าให้ดึงตรงนี้ออก
คำพูดของหมอชลน่านสีแก้ว
เล็งก่อน
มันยังใช้ได้อยู่แม้ที่เราร่ำเรียนกันมาเนี่ยผมก็ศึกษารัฐศาสตร์ใช่ไหม
เรียบร้อยจริงๆทุกคนโอ้ยเพกต้าติดเองเว้ยแฮ่
ดูแล้วหลักการเมืองไทยเนี่ย
ทุกคนเรียบ
มันเหมือนกับว่าทฤษฎีต่างๆแทบจะใช้ไม่ได้เลย
กริบเลย แท็บเล็ตเพกต้าเป็นของซัมซุงตัวนี้นะ
ผมคิดว่าเราคงคงเล่นทฤษฎีที่ อะไรที่มาใหม่นะครับผมว่านักทฤษฎี
จะเป็น รุ่นเก่านิดนึงจะเป็นตัวเอสสาม
นักรัฐศาสตร์ระดับโลกผมกล้าเป็นในตัวอย่างของประเทศไทย
เก้าจุดเจ็ด นิ้ว
นะครับ
ที แปดสองห้า พี่โอ๊ตอ่ะส่งมาให้ใช้จากอเมริกานิรภัยเนี่ย พอมันลอกเพกต้าก็เลยหาในออนไลน์ ไม่แพงดีกว่าเราไปเปลี่ยนร้าน ฝีมือ ฝีมือ บ๊ายบาย